สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับนี่เป็นสมเด็จพระจารย์โตก็แกะจากพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับนี่เป็นองค์พระพุทธชินราชนะครับนะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติเช่นกันนะครับทั้งสามองค์นี้นะครับ นะครับ สวยสง่างามนะครับแล้วข้อสำคัญทั้งสามองค์นี้นะครับเนื้อพลอยโปร่งใสทั้งสามองค์นะครับเรียนผู้ชมดูได้นะครับเห็นไหมครับผมผมใช้ไฟฉายส่องนะครับเห็นไหมครับสว่างไสวไปทั่วทั้งองค์ทั้งสามนะครับ ที่เขาสว่างไสวเช่นนี้ก็เพราะแกะจากพลอยตระกูลของประเทศโมซัมบิกที่มีชื่อเสียงกับก้อนพลอยใหญ่ๆนะครับนะครับ เนื้อพลอยก็โปร่งใสเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งท่านผู้ชมชมนะครับ น้ำหนักนะครับองค์หลวงพ่อเงินนะครับ น้ำหนัก น้ำหนักองค์หลวงพ่อเงินนะครับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่จุดห้าห้ากะรัตนะครับ ส่วนนะครับองค์หลวงสมเด็จพระจารย์โตนะครับ น้ำหนักนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองกะรัตนะครับจุดสองห้านะครับ ส่วนพระพุทธชินราชนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดกะรัตจุดหกศูนย์กะรัตนะครับ นะครับ ถือถือว่าเป็นองค์ใหญ่นะครับเหมาะกับนำไปเสริมมณีไปเลี่ยมขึ้นคอ ได้นะครับหรือนำไปเสริมบารมี เชิญไปที่บ้านเสริมมณีก็ดีนะครับนะครับ เรียนผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอ องค์หลวงพ่อเงิน นะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติและองค์สมเด็จพระจารย์โต และองค์พระพุทธชินราชที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของโมประเทศโมซัมบิกอย่าลืมนะครับ ถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมนะครับ ที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและข้อสำคัญเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นะครับโดยเฉพาะพระปานต่างๆที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติเช่นนี้และทับทิมสตาร์แพงๆยากและไพลินสตาร์นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับมีถึงสามสิบเจ็ดองค์นะครับนะครับ พระพระพังต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกบางองค์หนักถึงสิบกิโลนะครับซึ่งอลังการมากหาที่ไหนในโลกนี้จะไม่มีเยอะเท่าผมนะครับไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาได้นะครับแล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมราชาพลอยธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งก้อนและก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติเมื่อถาม Google ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งก้อนนะครับรวมหมดนะครับผมมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับ Google นะครับ สามสิบเก้า รายการอลังการมากนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งดูเล่นคลายเครียดเป็นบุญตามไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย คลิป แล้วก็ยังมีพระเก่าโบราณนะครับ ที่แกะด้วยหยดสีขาวสีเขียวสีเหลืองทองแพงๆหายากเป็นพระเก่าโบราณบางองค์หนักร้อยโลเศษๆร่วมร้อยกิโล นะครับ ซึ่งหาดูที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญนะครับ ยังประดับด้วยพลอยต่างๆ อลังการทั้งฐานทั้งองค์พระนะครับนะครับ อย่าลืมไปติดตามชมนะครับ แล้วก็ผมยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่ว่าพลอยสำเร็จ เนื้ออ่อนเนื้อแข็งเป็นหยกมรกตทับทิมไพลินอะไรมีสารพัดก้อนพลอยธรรมชาติ แล้วก็มีพลอยที่มีเหลือบดวงตาที่สามต่างๆ ที่หายากนะครับ ที่ท่านผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ อยู่ใน YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามชมดู แล้วข้อสำคัญนะครับเรียนผู้ชม เมื่อไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งท่านผู้ชมที่รู้จักมหาเศรษฐีท่านก็อาจจะได้เงินใช้นะครับ เพราะของที่ผมใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะพระพันต่างๆแก่ด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์เมื่อถาม Google ผมได้นำเสนอนะครับ อย่างน้อยองค์หนึ่งนี่นะครับ ราคาสูงนะครับห้าสิบกว่าล้านถึงเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านนะครับ ผมให้ท่าน สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาล แล้วข้อสำคัญท่านติดต่อสำเร็จให้มหาเศรษฐีมาเชิญ พระองค์ใดองค์หนึ่งของผมเมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแก่ด้วยพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์นะครับ นะครับ ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับ พอผมได้เงินผมจะไปต่อยอดสร้างโบสถ์ที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาอยู่ให้แล้วเสร็จเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาต่อไปท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมแล้วก็ได้เงินใช้นะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ ไม่เข้าใจอะไรชอบใจอะไรโทรศัพท์ปรึกษาผมได้ ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมนะครับ บริษัทติดต่อผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพนะครับ ส่วนองค์หลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติและองค์หลวงพ่อโต สมเด็จพระจันทร์โตนะครับ และพระพุทธชินราชนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับ ท่านสนใจก็มาเชิญได้นะครับ ผมไม่เชิญไม่แพงนะครับนะครับ